ได้ผึ้งกันอีกแล้วนะครับ โอ้ รังมันเต็มเลยฮะ นี่ตัวอ่อนมัน
เนี่ย
อันนี้น้ำหัวมัน นี่กำลังบีบน้ำนะครับตอนนี้ นั่นขี้ผึ้งที่บีบ โอ้โห เกือบเต็มหม้อหนึ่งแล้วครับ ยังบีบขนาดบีบไม่หมดนะเนี่ย ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ ผึ้งนี้เอามาจากใต้ถุนบ้านนะครับ ในรูดำๆนั่นชอบมาอยู่เพราะอากาศมันเย็น
โอ้โหโห
น้ำผึ้งก็ เก็บไว้กินนะครับ ตัวนี้ไปทำเมนูอะไรได้ ปิ้ง ปิ้งได้อย่างเดียวนะ น้องเปา
อืม
ทำน้ำพริกทำอะไรได้ไหม
ได้กะ
อย่าไปทำเมนู จาก รังผึ้งฮะตัวอ่อนผึ้งเขาเรียกอะไรวะไม่รู้กันครับ ทางโน้นบิดกันใหญ่ครับ อยู่ใกล้ๆครับน้ำหัวมัน มาชิมหน่อยฮะ ชิมสักนิดหนึ่ง อืม หวานเจี๊ยบเลย นี่ครับยาอายุวัฒนะครับ ปิ้งกิน